ม่านแห่งโชคชะตาได้เปิดออกอีกครั้ง เผยให้เห็นกระแสพลังงานประจำเดือนที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงประจำเดือนของชาวราศีพฤษภ ผู้มั่นคงและหนักแน่น ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่าง 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม การงาน เดือนนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสายอาชีพ โอกาสมาสำหรับการเติบโตหรือตำแหน่งใหม่ที่มั่นคง จังหวะดีในการแสดงศักยภาพให้ผู้ใหญ่เห็น การเงิน จังหวะดีในการพิจารณาการลงทุนระยะยาว มีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ หรือมีรายได้พิเศษเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ความรักสำหรับคนมีคู่ มีเกณฑ์ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างลึกซึ้ง คนโสด โอกาสมาพบเจอคนที่นำความมั่นคงทางใจมาให้ สิ่งที่ต้องระวัง ระวังความยึดติดกับสิ่งเดิมๆ อาจทำให้พลาดโอกาสใหม่ๆ และควรจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นให้ดี คำแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง แล้วความสำเร็จจะตามมา นี่คือภาพรวมของดวงประจำเดือนสำหรับชาวราศีพฤษภ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณอยากรู้ดวงของราศีอื่น ๆ หรือไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในดวงประจำเดือนหน้า